มันดูเป็นกิจกรรมที่น่าทำเหมือนกันนะคะ
มาเรา
แต่ไม่น่าใช่บนดวงจันทร์
เออ
KAZZRANKING วันนี้อยู่กับมิ้นท์รันนะคะ แข่ง crossword ภาษาอังกฤษ เทศเหรอ
เราจะไปทำอันนี้สิ่งนี้ไหมบนดวงจันทร์
อืม
เออ เมื่อน้องเทศเดินมา
ก็ไม่แย่นะ
ชวนพี่มินแข่ง
อันนี้ละกัน
เฮ้ย เราอยากแข่งอยู่นะ
คิดว่ามันน่าจะดี อันหลังอันหลังๆไม่น่าจะดี
เออ โดนไล่ออกจากยานอวกาศ
เราต้องเทศด้วยนะ พี พี เต้นแอโรบิก อุ้ยอันนี้โอเค
อ่ะ
หนึ่งเลย
เออ
เต้นจังหวะอะไรไม่รู้จัก
เออ
ซุมบ้า พี่อุ้มจิบน้ำชายามบ่าย อู้
ใครคะใครใคร
อันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
แต่จิบบนดวงจันทร์
มันจะจิบยังไงอ่ะ
เออมันจะติดยังไงล่ะ
อ่ะสองก่อน
เออเหมือนเขารู้นะว่ามันจะมีอะไรพีคๆอ่ะ
เออ น้ำชาอาจจะหกก็ได้เออ
มันก็ยังดูดีอ่ะ ดิวตีแบด หนูเคยตีแบดกับริว นางท้าไว้ แล้วนางก็บอกว่าคือถ้าใครแพ้อะให้เลี้ยงน้ำ แล้วนางก็แบบให้ต่อสิบห้าแต้ม นางมั่นใจมาก หนูก็คิดแบบเฮ้ยดิวต้องเก่งแน่ๆเลย นางกล้าท้าหนูอะไรเงี้ย สรุปหนูชนะ อาสามแล้วกัน
ไม่แย่
โอ้โห น้ำฟ้า หนูรักน้องมาก แต่หนูอะไม่รักหนังผี
น้ำฟ้าเขาอาจจะช่วยปลอบเราก็ได้
ขัดบอหมูเด้งคืออะไรคะ อ๋อ
ขัดบอกหมูเด้ง
หนูว่ามันดีนะ เพราะว่าน้องเป็นคน energy เยอะแล้วถ้าสมมติทำกับน้องอะน้องก็น่าจะทำหมดเลย
น้องนี่หมายถึงไมกี้หรือหมูเด้ง
ไม่กี้
หมูเด้งไม่ได้ขัดเองไม่ได้ขัดตัวเองนะ
แล้วคนนี้ energy เยอะไม่ใช่หมูเด้งนะไมกี้เออ
ไมกี้ โอ้โห แข่งร้องเพลงเสียงสูง มันไม่มีอะไรแย่เลยนะ
กับใครกับใคร
ต้าอู๋ มันไม่แย่ แต่สู้ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้แล้วกันนะคะ จีน่ากระโดดบันจี้จะโอ้โห รักน้องมากค่ะ แต่ไม่สู้บันจี้จัมป์
อ๋อไปเก้า
อันดับเก้า มาละ
คุณกองทัพตอบบทดุจอัปสร ไม่แย่
เออ
เออ
อ่ะให้เจ็ด
เออ
เออ
โอ้ยกินหมูกระทะ
กับ
กับพี่หลิง
เออพี่มินยังไม่ได้เปลี่ยนสักรอบเลยนะเออ
เออ
มันเปลี่ยนได้เหรอคะ
มันเปลี่ยนได้แค่สองครั้ง
อันนี้เปลี่ยน
พี่เทศผิดอะไร
แล้วแล้วภาษาอังกฤษที่เคยสำคัญหายไปไหน
พี่เทศผิดอะไร
no อยากกินหมูทะ
ไม่อยากได้เอาดิ
อารมณ์ส่วนตัวแล้วตอนเนี้ย
หรือหรือเราจะย้ายตีแบตไหมหรือว่าไง
เราไม่ฆ่าฮิปโปนะ
แนตี้แบดกินไว้ก่อน
เออ
ออกกำลังกายไว้ที่หลัง
แต่เต้นแอโรบิกอันแรก
มันย้ายไม่ได้แล้ว
โอเค แต่ก็ยังได้กินหมูกระทะไงเออ
เออ
อ่า
final นะคะ
final
เรามา recap กันกิจกรรมที่มินทำบนดวงจันทร์ตื่นเช้ามาเราทำอะไร
เต้นแอโรบิก
เออ
อืม
ปลุกน้องพี่พีด้วยนะ
อันดับต่อมา
ก็จิบน้ำชาค่ะ จิบน้ำชาตอนบ่ายแล้วกินหมูทะตอนเย็น
คิดไว้แล้ว
ใช
ตอน่ค่ำๆหน่อยทำอะไร
ตีแบด
เออ ออกกำลังกาย คิดว่าแมตช์นี้ใครจะชนะ บนดวงจันทร์ที่แบบแรงโน้มถ่วงไม่ค่อยมี
หนูอยู่แล้ว
เออ ฝากบอกอะไรริวหน่อยนะคะ
อีกแมตช์ได้นะ น้ำยังไม่ได้กินเลยอะ
เออ
คอแห้งๆหิวน้ำ
เออ
แล้วต่อมาอันดับที่ห้า
ค่ำๆสองทุ่ม
ขัดบ่อ ขัดบ่อหมูเด้ง
อันนี้เราต้องช่วยพี่ไมกี้หน่อยนะ
energy เขาเยอะค่ะ คือเขาต้องแบบเอา energy ออก หนูก็เลยจะแบบให้ให้น้อง ให้น้องได้แบบออกกำลังกาย
หรือง่ายๆก็คือหนูไม่ทำ
แบบแม็กกี้สู้ๆนะ
สักสามทุ่ม
สองทุ่มแข่งร้องเพลง
เออ
แล้วคนที่นอนก็ไม่ได้นอน น่าจะโดนด่าอยู่
อ่ะทีนี้มาสี่ทุ่มกว่า
เรายัง
โอ้
อันนี้ขอถามว่าพี่ไมกี้แล้วต่อบทกับพีกอะบทอะไรใช้เวลามากที่สุด
โอ้มี
เราจะเอาบทนั้นแหละไปต่อบนดวงจันทร์
โอ้โห
ซีนไหนอะซีนไหน
อ่ามันจะมีซีนที่อยู่ในรถ แล้วเขาพูดยาวๆค่ะ คือซีนยาวๆ มีหลายซีนอยู่ dialogue แต่ว่าอันนั้น dialogue ของอาศิระพูดเยอะมากประมาณสองหน้าสามหน้าได้ค่ะ
ต่อบทน่าจะยากอยู่อะสักประมาณเที่ยงคืน
อืม อืม ดึกๆละ
มาเล่น คอร์สเวิร์ด
คือวันนี้ไม่นอน
ใช้สมองทั้งวันเลยนะ
เที่ยงคืน
ถ้าขอประโยคภาษาอังกฤษให้พี่เทศหนึ่งประโยค
สโบ เขาชอบแบบโว้โว้
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งแล้วเรายัง
ตีหนึ่งครึ่ง โดดบันจี้จัม
มันที่จำกับโลกอะค่ะ
โดดท่าไหนก่อนเอาเงี้ยอะ
ก็น่าจะเป็นท่าแบบว่า เอ่อท่านกอินทรีใช่ท่านกอินทรีแบบกลางปีกแล้วก็แบบจ้วงลง
ถ้าเราเอ็นซียังไง เออ เออ
สักพักหนึ่งก็จะมีท่าแบบ
เออ
ที่จีน่าชอบทำแต่สักพักหนึ่งตอนลอยอยู่อากาศน้องก็จะแบบท่านี้
จำมาเดี๋ยวมาที่นั่น
ซึ่งกว่าจะโดดบันจี้จัมลงมาถึงก็ตีสามและลงมาดูหนังผีต่อน้องน้องฟ้า
เออ กลับมาค่ะ
นอนดูได้ นอนดูหนังผีกับน้องได้ แต่ว่านอนหลับไปเลยนะคะ แล้วให้น้องดูอยู่คนเดียว และนี่คือ KAZZRANKING กิจกรรมที่มิ้นจะทำกับเพื่อนๆบนดวงจันทร์นะคะ